ไม่ต้องเกินขึ้นมาบนนี้หรอกไปเล่นตรงนู้นป่ะไปเล่นโชว์พี่ๆเขาป่ะ โอ้โห พาเพลิน ลูกบอลเสียงดังมาแล้ว มาเล่นตรงนี้อย่ามันเข้าไปในรูอีกขี้เกียจไปเก็บให้ พุ่งดีๆพุ่งดีๆ มาขอ ขอ พอแล้วนะเหม็นน้ำลายละเหม็นน้ำลายละเหม็นน้ำลายเนี่ยน้ำลายเจ้าเนี่ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอะอากาศ ยังยังไม่ต้องเตรียมจะกระโดดนั่นโห พาเพลิน ยังยังยังมันแยกเขี้ยวมันแยกเขี้ยวไหมเนี่ยเห็นไหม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  โอ้โห ยัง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  เดี๋ยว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 ดีดจมูกให้เดี๋ยวดีดจมูกให้ นี่ยัง ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย ฮ่าฮ่า ไป ไปเลยฮ่าฮ่า ไปไปนั่งแป๊บนึงอย่าลงไปละไปไปลงไปเล่นด้วยละไปไปปิดที่ทางปิดคอมแป๊บนึง ไม่ต้องเข้ามาไปเล่นตรงอื่นเลย เป็นไง ดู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 เห็นไหม โอ้ อือหือ พอแล้วละมั้ง พอแล้วละมั้งไม่ได้ลงไปนอนแล้ว พังไหมประตูอ่ะ พอเลยมั้งพาเพลิน อือหือ พอพอพอแม่จะลงไปนอนแล้ว